สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องธิดาลาวสิมาเฮ็ดหมูกระทะสู่พ่อๆแม่ๆกินเด้อค่ะก่อนอื่นก็มามายับเข้ามาใกล้ๆสิพาเฮ็ดก่อนอื่นก็สิมาหั่นกระเทียมก่อนเด้อค่ะเฮาสิหั่นกระเทียมเพื่อสิเอาไปผสมกับอันนั้นเนาะเฮาก็สิเอาน้ำจิ้มเด้เพราะว่าเห็นทางร้านเขาเฮ็ดมันแซ่บเด้
อืม
เพราะว่าพ่อก็มากินกระเทียมแม่นบ่ล่ะคะพ่อก็มากินกระเทียมถามไผบาด <laughs> พ่อก็มากินกระเทียม
ธิดาเล่ากินบ่กระเทียมกินเป็นบ่
นะคะ กินเป็นค่ะ แต่ว่าต้องผสมกับน้ำจิ้ม
อืมดีมาก เก่งแน่เลยปกติเด็กหน่อยก็กินกระเทียมเด้
ก็กินให้มันพอเป็นพิธีเชื่อละ
อืม
แล้วก็จะมาแกะอันนี้ออกนะคะ
อันนี้เราหั่นไหมแม่หรือว่าเราเราใครจะกินก็หักเอาเลยใส่เลยอันเนี้ย
เอาเอาเห็ดเอาเห็ดคือหั่นเขาล่ะไผสิกินก็หักใส่โลด
เนาะไม่ต้องหั่นเนาะเชฟ
นี่ เชฟสั่งเองเลยนี่อย่าให้เชฟต้องลงมือ
นะ เชฟบอกว่า
แล้วค่ะเราก็สิมาแกะกระเทียมก่อนนะคะ แกะให้มันแล้วก็เอามาหลายๆยิ้มเนี่ยเพราะว่าเราจะกินสองชุดนะคะวันนี้แม่นบ่เนาะกินชุดเดียวก็ได้แล้วว่าจุ่มๆผมๆเอาบ่สองชุดสองชุดสองชุดแม่นบ่คะอ่าวันนี้สิกินสองชุดนะคะทาก่อนทากระเทียมก่อนแล้วเราก็สิเอามาตำก่อนแล้วก็ค่อยเอามาสับเด้อค่ะสิอันนั้นพริกนำเพื่อทำเอาหมูกระทะมื้อนี้ก็มีเจ้าภาพเลี้ยงนะคะหมูกระทะมื้อนี้ก็เป็นพ่อต้น
ใครอ่ะลูก ข้าวต้นเหรอ
พ่อต้นพัทยาค่ะจังใดก็แม่อันพ่อต้นอันโอนเงินมาให้อันหนึ่งพันคะแนนนะคะก็ต้องขอขอบคุณพ่อต้นนะคะที่อันมื้อเช้านี้แม่เพิ่งก็ไปซื้อหมูซื้อผักค่ะ
โอ้
เพื่อให้มากินหมูกระทะเนาะอากาศหนาวๆก็ต้องกินหมูกระทะแล้วก็อันบ่แม่นบ่แม่นมีเพียงหมูกระทะเดะค่ะ ยังมีนม เพราะว่าแม่หนูกินของหวานบ่ได้เพราะว่าเส้นเสียงหนูมันตีบเนาะกินของหวานบ่ได้ก็แม่ก็ต้องได้ไปซื้อนมซื้อโยเกิร์ตมาให้พุ่นเด้อาหารเสริมพุ่นเด้อ่าจั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อต้นพัทยาหลายๆเด้อค่ะแล้วก็ยังสิส่งขนมมาให้อีกพุ่นเด้นะ
<laughs>
เบิ่งความใจดีของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่น
ให้แม่กินน้ำเนเด้อ
บ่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 
เอา
ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณนะคะ ที่คอยสนับสนุนอีหลามาตลอดค่ะ
ให้แม่กินน้ำแน่
ไปเอาโคกก่อนค่ะบัด
บอกพ่อต้นน้ำเด้อว่าแม่สิกินน้ำบ่สิเด้อ
บ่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 
เอ้ยเพิ่นว่าพ่อต้นเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อนมมาให้แม่กินน้ำ
มาตำกระเทียมเฮาบัดนี้
เออฟง
เดี๋ยวฟุ้งออกก็แล้วกัน
เอามือปิดด้วย
ตำกระเทียมให้มันแหลกๆป๊าด
อืม
อุ่นใจเด้บัดนี้ได้กินหมูกระทะ
อืม
มีเจ้าภาพเลี้ยง ใจดีดีค่ะพ่อต้น พ่อต้นเป็นคนที่คอยสนับสนุนน้องธิดาลาวมาตลอดนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ แม่จอยแล้วก็แม่อะไรนะคะอีกคนหนึ่งก็ลืมสื่อแล้ว น้องธิดาลาวก็ต้อง ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนั่นล่ะที่คอยสนับสนุนอีหลาเนาะแล้วก็คอยส่งของส่งหยังมาให้แน่ส่งเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าก็แม่จอยก็ส่งมาให้ทั้งเสื้อผ้าทั้งอันครีมทาผงทาผิวเนาะแล้วก็อันไดร์เป่าผมมันเป็นหวีแบบหวีอันนั้นน่ะ เป็นหวีแล้วมันสิรีดผมได้เป็นหวีได้ นะคะจังไดก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยค่ะ มาซับต่อบัด
กลิ่นอะไรอ่ะ
กระเทียมดิ มันเป็นกลิ่นยังไงนะคะ หอมใช่ไหมคะ
อืม อันนี้มีถุงพลาสติกบาบะมี่ด้วยเนาะ
อืม มีค่ะ
ยี่รุนได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินตัว
อึ่งร้อง
อืม ไหน
สิพี่จะทำอะไรแบ่งเบาภาระคะ
อะไรคะ
จะแบ่งเบาภาระอะไรสิน้องคะ
มีภาระหยังให้แบ่งเบา
แต่หลายอย่างเลยดอก อันนั้นติภาระ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนเสร็จนะคะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวรอไปตัดตอนไปตัดตอนซับบักพริกเลยค่ะ เอ้าท่านไปอีกอยู่
<laughs>
<laughs> สับต่อ เป็นแม่สีเลื่อน สวัสดีค่ะมาต่อกันด้วยนะคะก่อนนี้ก็สิทำแล้วแล้วค่ะก็สิมาเก็บขยะเฮ็ดก็ต้องเก็บเด้อบ่ได้เด้เป็นบ่เก็บ
เดี๋ยวแต่งธิดาคุยกัน
เก็บมา
บ่แม่นสะทรายไปจังซั่นเด้
เพื่อน
อ่ะเก็บลองทำให้ดูสิเก็บยังไง
อย่างยัดตุ่มโฮมกันแล้วยัดเข้าถุงแล้วก็ไปกิน ไม่ใช่สิ
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าว่าจังได๋ก็
ฮะ
อัน แก้วโจ๊กไหม เป็นอ่านว่าจังไดก็
อ๋ออันปูอึด
เออปู
มื้อนี้เสียดายบ่มีปูอึด
ทุกตาเลยคิดว่าปูเอือปูหายาก
หนูทำอะไรอ่ะลูก
บ่ลืมอยู่ติฮะ วันนี้ยายบนมาด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ยายบนมานำบ่คะมัน
เยบนไม่ได้มา
ไอคิวเด้
แม่บน
แต่คิวหลับแล้ว
อ๋อ
เอ้าหลับเร็วแท้หนูหนูอย่าเอามือลูบลูกแม่กลัวหนูแสบ
เมื่อยไม่รู้
มันเป็นเม็ดพริกแม่ตัวแสบ
ถ้าผมมาเก็บหมกกอก หนาวพาหนูกลับบ้าน
หนาวหนาวมื้อนี้เนี่ยจักเป็นจังได
อ่า
หนูไปล้างห้องน้ำว่าวหั่นน่ะ เฮ้ยขาจนแข็งบุละ ปานเว้าคือผู้เฒ่าเทละบาด
เพราะมันเฒ่าแล้วบ่
อยู่
ฮะ
เอา
เพราะมันเฒ่าแล้วบ่ว่าแต่
เอา
จังได๋น้อบาดนี่ มาบาดนี่เฮาแล้วก็มาล้างเป็นล้างมือบาด เก็บของออกนอกก็
เก็บของออกนอกเตรียมตัวกินหมูกระทะค่ะมื้อนี้หลังจากเฮา อ่า เลิกกองมาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้กันกินคือเก่าละบ้านศรีไร่บ่มีหยัง
จะกิน
ออกจากเฮ็ดงานแล้วก็มากิน
หม้อหมูกระทะเฮาไปใส่แล้ว
หมูกระทะ
อัน กินอันเป็นจังไดสิพี่เฮาบ่ได้อึดได้เนาะกินเนาะสิพี่เนาะ
บ่แม่นอันที่ปาดเอาออกไปข้างนอกอะบ่หมูกระทะ
โอ้ย
ยังไม่เอาไป
ยังไม่ได้ไป
เอาแต่เตา
หม้อย่างอยู่ไสล่ะ
ไปแน่
หม้อย่างไปหรือยังพี่ปัด
มื้อนี้เมนูมื้อนี้นะคะ
เอาแต่เตาไปพี่เอาแต่เตาไป
น้องธิดาทำหมูกระทะศิษย์พี่เคเป็นคนซอยหมู แม่เจี๊ยบเป็นคนหั่นผัก
มักจังไดครับเลยเอาไปมัก
นะ
เดี๋ยวมักเด้อ
อืมมันสิยากยัง อืมใส่ซอสหอยใส่รสดีแซ่บตัวจบ บัดนี้สิมักหมูเด้อค่ะเด้อ
มักมักบอลมัก
โอ้มักหมู
ชิมากหมู
ย่านแต่คนญาติแวว อืมมักสนิทกันเลยเนาะกันนะลูก เราจะหมักหมูกันนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้
มีเห็นได้ง่ายบ่ล่ะคะเดี๋ยวหนูหาอย่างหาได้ง่ายบ่ได้ค่ะ ตะวันเห็นได้ง่ายไหม โอ้ยมาโต๊ะใส่หลานเห็นบาปหลานแท้
สูตร มาหมักหมูกันค่ะสูตรกับบ่มีหรอกค่ะ
ง่ายๆเสบ่เห็นจักเที่ยเด้
ไม่มีสูตรไม่มีสูตรอะไรหรอก สูตรก็คือเดาอย่างเดียวค่ะ วันนี้อร่อยเลิศล้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ กินอย่างเดียวค่ะ มาเข้ามาใส่ ชูรสมาใส่ค่ะใส่แตรสดีนะคะเฮียหนูบ่กินชูรสค่ะ
ผู้ที่ลาบ่มีดอกง่ายๆบ่เห็นจักเที่ยนะ
ไม่มีก็ไม่ใส่ก็แล้วนะลูก
เห็นได้ง่ายบ่ล่ะคะ
อืม
ซอสหอย ใส่เข้าไป
ผู้ขวดได้ท่าน
ไป
ซอสหอยใส่เข้าไปนะคะ ใส่รสดี นิดหน่อย
เป็น หนูสิบอกนะคะเฮ็ดหมูกระทะนี่หนูหลาบเลย เพราะว่าอันนี้หมูกระทะข้าวนั่นน่ะเอาเอาไข่มาตอกลงมานี่ไข่มาตอกลงมานี่เพื่อให้มันดูดีเด้แต่มันบ่ดูดีให้อันตี้อันนี้
มันเป็นหยัง
พอเอามาปิ้งแล้วมันเหลือง
อ๋อมันติดใช่ไหมไม่ตอกใช่ไหม
ใช่เขาไม่ตอกดีกว่า
ไม่ตอกดีกว่าก็ไม่ต้องตอก
งั้นเอาแล้วดิ
อืมโอเค
อ่ามาเบิ่งวิธีหมักหมูกันค่ะ เอาอันนั้นใส่แล้วก็ขยำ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 ให้มัน
อืม อิหยังล่ะคืออันนั้น
จักมีหยังแหน่จักซอสหอยจักอิหยังหลายอย่าง
<laughs> ใส่ซอสหอยแล้วก็รสดีนิดหน่อยอู้เย็นมากเลย อุ้ย
สิอาบน้ำได้อยู่บ่น้อมื้อนี้
อืม
หรือว่าบ่อาบน้ำดี
เย็นแห้ง
วางแผนมาตั้งแต่อยู่ในรถพู้นแหล้วสิบ่อาบน้ำ
อืม
แต่ก็บ่ได้ย้านหมู่เหม็นกุยบ่ดอก
มันมีอันนี้อยู่ หนูรู้รู้อัน อันนี้นะแล้วหนูกระท่ายว่าอาบบ่อาบอาบบ่อาบ
มามามาหนูคัดตาคัดใจ
เฮ็ดไว้แล้ว
โอ้ยเส้นจังได๋มื้อเช้าก็เส้นแล้วบ่แม่นบ่ เล่นเล่นอันนั้นมาสั่นมันมาสิเส้นได้เนาะ
หยุมเองโลด อืมสี่โลดไหม
โอเคค่ะ
มือคนขยันน่ะ กินเงียบแม่ จังไดก็มือคนขยันเนาะ
อืม
ขยำขยำหมูนะคะ แล้วก็มาจัดใส่จาน
อืม
อันนี้คือที่ใส่หมูเราใช่ไหม
ใช่ใช่